เราก็เริ่มด้วยการนำพริกแกงเผ็ดนะฮะ ลงกระมังตามด้วยน้ำตาลเป็นน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะฮะ ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็จะเป็นผงปรุงรสสามารถเพิ่มเติมผงชูรสได้ตามชอบนะครับแล้วก็มาละลายรสชาติและพริกแกงให้เข้ากันนะฮะ ทำไม่ยากเมนูนี้ ตามด้วยไข่ไก่สองฟองนะฮะลงไปเลย
On the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at
แล้วเราก็ตีไข่ให้เข้ากันกับพริกแกงแล้วก็รสชาตินะครับ
my face is aching, love until my heart is
แล้วก็เติมเป็นหมูสับนะฮะลงไปหรือว่าจะเป็นหมูบดก็ได้นะครับหรือท่านผู้ชมใช้เป็นวัตถุดิบอื่นก็ได้นะครับ คลุกเคล้าคนให้เข้ากันอีกรอบนะครับ นี่นะครับเท่านี้ก็ได้แล้วนะครับเราก็จะมาโขลกเป็นหัวปีเรานิดนึงนะครับ หัวปีนี้หั่นแช่น้ำมะนาวนิดนึงนะครับจะได้ไม่ดำนะครับ ให้สะเด็ดน้ำนิดนึงนะครับแล้วก็โขลกเอาแบบพอหยาบๆพอนะครับไม่ต้องละเอียดมากนะฮะ พอได้แล้วก็มาลงผสม ลงเป็นแป้งมันหรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้นะครับ ใส่แป้งเพื่อให้แบบมีความเหนียวนิดนึงนะฮะ นวดให้เข้ากัน แล้วก็เติมเป็นใบมะกรูดหั่นฝอยลงไปนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าซ้ำอีกรอบครับ นวดให้มีความเหนียวนิดนึงนะครับ นำลงกระมังเล็กนะครับเราจะแช่ตู้เย็นประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับให้หอมของเราเซ็ตตัวนะครับ นี่นะครับปิดฟิล์มนิดนึงก็ได้นะครับพอได้แล้วก็นำมา นึ่งกันเลยนะฮะวันนี้เชฟชาติใช้เป็นถ้วยอลูมิเนียมอย่างนี้นะฮะใช้เป็น ใบโหระพารอง หรือว่าท่านผู้ชมเปลี่ยนเป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นใบชะพูก็ได้นะฮะใบยอก็ได้นะครับ ขอตักให้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปนึ่งให้ชมครับ
Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking. Look at all the good things we have.
นี่นะครับหน้าตาเสร็จเรียบร้อยนะฮะนำไปนึ่งกันเลย ใช้ไฟแรงในการนึ่งเลยนะฮะ นึ่งอยู่ที่ประมาณสิบนาทีนะฮะถึงสิบห้านาทีก็ได้นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับหอมน่าทานมากๆ ใช้เป็นพริกขี้หนู จินดาแดงนะฮะ หั่นเฉียงตกแต่งนิดนึงนะครับ ตามด้วยใบโหระพาสักหนึ่งยอดนะครับ ตัดสีสันเพิ่มความสวยงามนี่นะฮะหน้าตาก็ฝากลองเอาไปทานกันดูนะครับ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ